สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมโปรตุเกสงานสวนคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งผักกาดป่าพี่น้อง เบิ่งออกบ่พี่น้อง อันใดกินได้กินบ่ได้พี่น้อง เบิ่งบ่ออกเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผักกาดป่า หรือผักกาดหินพี่น้อง มันเป็นผักกาดป่าที่มัน นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งลักษณะใบมันเลยพี่น้อง มันสิเป็นใบหยักๆแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ ครับ เห็นบ่ ฮอยเขาเจ้าเด็ดไปกินพี่น้อง กลิ่นมันสิคล้ายๆวาซาบิพี่น้อง เบิ่งต้นมัน ต้นมันนี่เป็น นี่ครับ เป็นลำขึ้นมาพี่น้อง เป็นต้นขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ใบเป็นแฉกจังซี้เด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดป่า นี่ครับ เบิ่งต้นมันแบบนี้พี่น้องเด้อ นี่ครับต้นมัน มาใบก็สิเป็นแฉกแบบนี้พี่น้อง เป็นต้นขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้องเด้อ นี่เขาเจ้าเด็ดเอาใบเอาดอกมันไปกินพี่น้อง เห็นบ่ กลิ่นมันสิเป็นคือวาซาบิเลยพี่น้อง นี่ครับ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง กลิ่นมันสิเป็นคือกันเลย กลิ่นเดียวกันกับวาซาบิ ใบเป็นแฉกๆ ซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือต้นใหญ่ของมันนะพี่น้อง เขาเจ้าเด็ดไปกิน เจ้าเด็ดเอายอดมันไปกิน กลิ่นเดียวกันนะครับพี่น้องกับวาซาบิ ออกดังออกจมูกคือกันครับ เบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อ อย่าไปกินมั่วนะครับเด้อ สิมีขนจักหน่อยครับพี่น้อง เบิ่ง ขนเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ใบเป็นแฉกแบบนี้ แล้วเวลาเฮาเด็ดมาดม กลิ่นมันสิออก คือวาซาบิเลยพี่น้อง ฉุนๆ พี่น้อง เย็นๆนะพี่น้องนะ ฉุนๆ เย็นๆ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง งามๆ ผักกาดป่า หรือผักกาดหินนะพี่น้อง ใบมันนี่เป็นแฉกๆแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ เบิ่งลักษณะก้านใบมัน นี่ครับ เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา เป็นใบลักษณะใบเลี้ยงเดี่ยวบ่ เขาเอิ้น ต้นเป็นขนจักหน่อยนะพี่น้อง เวลาเฮาเด็ดมาดมนี่มันสิกลิ่นฉุนๆ นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อยู่ในป่าเลยพี่น้อง หม่องนี้ออกเป็นเวิ้งเลยพี่น้อง เห็นบ่ ออกเป็นเวิ้งเลย เป็นผักกาดหินพี่น้อง นี่ครับ เป็นมดเป็นแมงกินพี่น้อง เห็นบ่ ฮอยมดฮอยแมงกินใบมัน นี่ครับ นี่อยู่เป็นเวิ้งเลยพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้บ่แม่นครับ ก้านใบยาวๆ แล้วก็เป็นใบแบบนี้บ่แม่นครับพี่น้อง คนละอันกับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ เห็นบ่ ลักษณะก้านใบมันคล้ายๆ กัน แต่ตัวนี้มันใบมันสิเป็นแบบ เบิ่งเอาพี่น้อง คนละแบบเด้อ คนละแบบ ตัวนี้กินบ่ได้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้กินบ่ได้ แต่ว่าตัวนี้กินได้พี่น้อง นี่ครับ แม่นเลย นี่ ใบมันสิใหญ่ๆ จักหน่อยดอก นี่ครับ กินได้ครับพี่น้อง กินสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้อพี่น้อง เอามาเฮ็ดผักกาดดองก็ได้เด้อพี่น้องนี่ เอาไปดองเลย คล้ายๆ ผักแป้นเฮาพี่น้อง ไปดอง เอาไปเฮ็ดผักกาด เขาเอิ้นผักกาดส้มผักเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นส้มผักกาด ดีคือกันครับพี่น้องอันนี้ นี่เบิ่งดอกมันพี่น้อง ดอกมัน ลักษณะคล้ายๆ กันนะพี่น้อง คล้ายๆ ส้มผักเสี้ยนไปจั่งซั้น เอาไปเฮ็ดนะครับ ดีคือกันพี่น้องตัวนี้ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ